สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับแทบไม่น่าเชื่อว่ามีดอกไม้อยู่ 4 ชนิดครับ นอกจากว่าจะกินได้แล้วเนี่ยยังทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้อีกด้วย ไปดูกันครับ เมื่อเอ่ยถึงดอกไม้ต้านโรคก็อาจจะไม่ใช่อาหารที่เราคุ้นเคยกันเท่าใดนะครับ เพราะว่าเมื่อพูดถึงอาหารสุขภาพแล้วเนี่ยเรามักจะนึกถึงผักนะครับผมหรือว่าผลไม้เป็นอันดับต้นๆ แต่ท่านทราบหรือไม่ครับว่าดอกไม้นั้นนะครับสามารถนำมากินได้ครับ แล้วก็ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายเช่นกัน วันนี้แหละครับเรามีดอกไม้ต้านโรคอยู่ 4 ชนิดครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมกินเป็นทั้งอาหารและช่วยในการบำรุงร่างกายแถมยังสามารถต้านโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วยครับ ดอกไม้ชนิดแรกที่อยากจะแนะนำก็คือดอกแคนั่นเองครับ ดอกแคเนี่ยเป็นดอกไม้ที่หารับประทานได้ง่ายนะครับ คนโบราณบอกเอาไว้ว่าสามารถกินดอกแคแก้ไข้หัวลมได้ครับ แล้วก็เหมาะมากๆนะครับที่จะกินเป็นอาหารในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะครับผม โดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวอย่างตอนนี้ครับ เนื่องจากว่าดอกแคนั้นมีวิตามินซีสูง แล้วก็ช่วยในการป้องกันโรคหวัดได้ดีครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเรานิยมนำเอาดอกแคเนี่ยมาทำเป็นเมนูแกงส้มครับ หรือไม่ก็ยำแล้วก็ผัดต่างๆครับผม หรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกเนี่ยแสนอร่อยสุดยอด ดอกไม้ชนิดที่2ที่อยากจะแนะนำก็คือดอกขจรนั่นเองครับ เป็นดอกไม้ที่หาซื้อง่ายตามตลาดพื้นบ้านทั่วไปครับ ราคาถูกมากๆนะครับผม ที่สำคัญก็คือเป็นผักหรือว่าเป็นดอกไม้ที่ปลอดสารพิษ มีรสชาติอร่อยมากครับ โดยมากนะครับจะนำเอาดอกขจรที่เป็นสีเขียวๆอ่อนๆเนี่ยแหละครับผม มาผัดน้ำมันหอยนะครับ หรือว่านำมายำนำมาจิ้มน้ำพริกชุบแป้งทอดนะครับผม หรือไม่ก็นำมาใส่ไข่เจียวนะครับ แล้วก็เจียวแบบหอมๆ โอ้โห อร่อยอย่าบอกใครครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คนมักจะไม่ทราบกันก็คือ ดอกขจรเนี่ยจะมีแคลเซียมสูงครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกและฟัน มีวิตามิน A นะครับช่วยในการบำรุงสายตา มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยทำให้บาดแผลซ่อมแซมตนเองจนหายได้เร็วอีกด้วย ถ้าใครยังไม่เคยรับประทานดอกขจรเนี่ยรีบไปหามารับประทานเลยครับ รับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอน มาถึงดอกไม้ชนิดที่3นั่นก็คือดอกอัญชันครับ หลายคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีกับสีม่วงจากดอกอัญชัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับที่คนสมัยก่อนเนี่ยนิยมนำมาคั้นน้ำสดๆผสมกับอาหารหรือว่าขนมรับประทานครับ สำหรับปัจจุบันนี้นะครับนิยมนำเอาดอกอัญชันเนี่ยไปตากแห้งหรือว่านำไปต้มน้ำครับแล้วก็ผสมกับน้ำตาลแล้วก็มะนาวนะครับผมเพื่อเป็นเครื่องดื่มช่วยดับกระหายคลายร้อนครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าดอกอัญชันนั้นนะครับผมเปี่ยมไปด้วยสารแอนโทไซยานินครับที่ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นใครที่สายตาไม่ค่อยดีนะครับผมลองหันมาดื่มน้ำอัญชันกันบ่อยๆนะครับ มาดูดอกไม้ชนิดที่4นั่นก็คือหัวปลีนั่นเองครับบ้านใครนะครับที่ปลูกต้นกล้วยเนี่ยย่อมมีหัวปลีได้กินตลอดแน่นอนครับสำหรับหัวปลีนั้นนะครับผมเรานิยมนำมาทำอาหารรับประทานได้หลากหลายเมนู สรรพคุณของหัวปลีนั้นน่าทึ่งมากครับหัวปลีเนี่ยช่วยในการรักษาอาการของโรคกระเพาะได้ในใบของหัวปลีนั้นนะครับผมเปี่ยมไปด้วยธาตุเหล็กสูงครับโดยช่วยทำให้บำรุงเลือดนะครับผมช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางแล้วก็ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดของเราได้อีกด้วยครับ นอกจากดอกไม้ทั้ง4ชนิดจะให้ความสวยงามแล้วนะครับยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามากอีกด้วย ไม่เพียงแต่ดอกไม้ทั้ง4ชนิดเท่านั้นนะครับหากเรามองไปรอบๆตัวเนี่ยก็อาจจะพบดอกไม้สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่ามากกว่านี้ก็ได้ครับ ก่อนจากกันนะครับท่านชอบรับประทานดอกไม้ชนิดไหนมากที่สุดนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามครับสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ